สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมคนเดิมนี่ผมเล่นเกม Plants versus. Zombies Fusion Mod นะครับ เออก็เล่น Plants versus. Zombies ที่กี่ พืชสามารถรวมร่างกันได้ โอเคเราก็มาเล่นต่อกันเลยดีกว่า ก่อนที่ผมเอออะไรวะ จะเล่นหลังต่อจากนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วก็ท่านจะดูจะได้ดูคลิปผมเป็นคนแรกด้วยครับ โอเคเราก็มาเล่นกันที่กล่องของขวัญ ของขวัญคือสุ่มพืชแหละผมจำไม่ผิดนะ นี่สุ่มพืชมา ปึ๊บ โอ้ย มันจะทำพี่ฉลามตัวนั้นได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ฉลามที่เป็นตัวแท้งเป็นตัว damage ได้ โคตรขี้โกง มารอก่อนไปหนึ่ง อะไรอะ ใช้นี่แน่เลย สอนเราใช้ครับ นี่ไง นี่ก็ วางตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือมันสอนว่า ให้ตัวที่มันเออตัวปืน ตัว Pea Shooter ที่มันอ่านหนังสือพิมพ์อะถ้ามันเป็นร่างสีแดงใช่ไหมมันยิงออกมาเป็นแอปเปิลอะถ้าเออไอวอลนัทของเราอะ มันในนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้ามันแบบเป็นตัวสีแอปเปิลสีแดงใช่ไหมที่ผสมด้วยแอปเปิลอะ มันก็จะ สามารถเพิ่มเลือดได้โดยที่ไม่ตาย คือก็โกงนั่นแหละ ประมาณนั้น อุ้ย โอ้ย อันนี้มาว่ะ โอเค มาแล้วครับ นี่อะไรเนี่ย ผมอันนี้มาเว้ย ไปเลยครับพี่ ตุ่ม อ๋อมี shooter ครับนี้ได้เป็นตรงนี้แล้ว พี่ชอมเปอร์ของเรากลายเป็นเอออะไรวะลืมชื่อละ แต่ก็เป็นตัวการฟิวชั่นที่ ตัวตัวทั้งตัวแท้งเป็นตัวแบบตัวไหนได้ดีอุ้ย ไม่มีว่ะ เฮ้ย มันรวมไม่ได้ครับ มันยังไม่สอนโห มา ปึ๊บเออนี่ เอาปึ๊บนี่นี่ ตรงนี้เนี่ยครับพ่อหนุ่มยิงมัน ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก มามาผสมร่างนี้ กลายเป็นตัวใหญ่ ละเอตัวชอมเปอร์เราอยู่ในชอมเปอร์นี่ ให้น้อยจัง กัดทีเดียวแรงมากอ่ะ มันเร่งเวลาตรงไหนมันไม่อ่านไม่ออกเลยกิน วันนี้ดูเลือด เอช พี เลือดมันได้เออ เขาเปิดสามารถดู เอช พี เลือดมันได้นี่หว่าลืมไปซะสนิทเลย มาได้ตัวอะไร ชมชมพู่เหรอ ตัวอะไรได้มั่งเนี่ย ไม่ได้สักตัวเลย มันกัดโดนพวกมันด้วยเหรอนี่คืออะไร มันบั๊กป่ะน่ะ โอ้มันกินโดนตัวล่างเหรอ นี่ไม่รู้นะ ชมพู่นี่เอาไว้ก่อน อัปเกรดเป็นตัวอะไรได้ เออ อันนี้ดี มา นี่ครับ ไล่นี่มาด้วย เออยิงสองนัด ตึกตึก ยิงมัน ตึกตึกตึก ตึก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  ทำอะไรวะนี่ โอ้ไม่ได้วะในคลิปนี้ ให้มันทำไมเนี่ย เออมาก็ดีนะจะได้ผสมเออ ไปแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้เปล่าวะเรียกความเร็ว เออวันนี้ความเร็วตอนนั้นจริงด้วย มาให้มันเร็วๆหน่อยแม่งช้าใช่ไหม มาเลยจากการเลยพี่เบิ้มพี่เอ้ยไม่พี่เบิ้ม เออโอ้ยเดี๋ยวพลิกมา มันก็ชิวๆอยู่แล้ว มา เปิ้ลปึ๊บปึ๊บสีแดง สีเป็นอะไร เปิ้ลไม่ได้นี่ไงวะ ยิงตุ้มตามตุ้มตามตาย มานี่มากันไว้ ครับลมล่างจะได้ลมล่างไม่ได้ มา เออลงมาตรงนี้ กัด ตุ่ม แล้วก็อะไร ตรงนี้ฮึบฮับฮึบฮับ เออนี่ นี่ ในตรงนี้มาเฉย ของไว้ตรง เออ นี่ ดูดิ ชมพู่ครับเด้งดึงดังดึงดัง ตูมปาม ปูมปาม ดูดิ เออ นี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้ว มีไหมโอ้ได้แค่นี้ว่ะ นี่มาก็ดี เออ เอาไว้ใส่ตรงนี้ โห แม่ง กันมันเข้าไป กันมันเข้าไป เออ อีกดิ ไม่ได้ตรงนี้ มันในนี้ไม่ได้ครับ บุ้มเต็มระบบ โห แม่งเยอะเกิน อืม นี่วะ โอเค เพิ่ม เพิ่มนี่ให้ เออ กล่องขวัญ มันจะวอนนั่นแหละ อืม ฉลามกิน ตื้อดื้อ เดี๋ยวนี้ หยับ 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 เดี๋ยวตาย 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 เออ กองขวัญนี้ ไม่ได้อะไรเนี้ย เอาตัวพืชแปลกๆหน่อย อุ๊ย ได้นี่มา โอ้ ไม่ทันว่ะ ไม่เห็น เร็วมาก ไม่ นี่มา ไม่ทันแล้ว ต้องสโลว์อ่ะ ที่เหลืออันนี้กดสโลว์ครับ ไม่ใช่ อ๋อฮะมีกดสโลว์นี่ เออ อย่าลืม ลืมเลย ก็จะไม่ลืม ฮะ ตุ้ม ไป โอ้ เกือบ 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 เออ ตุ้ม โอ้ย แต่ละตัว อืม เพิ่มเลือดให้มันหน่อย เออ เดี๋ยวเขาพ่นมา พ่นมันสุ่มอะไรได้มั่งอะ สุ่มอะไรไม่ได้เลย นี่ นี่ก็เป็นตัวนี้ ปึ๊บ อันนี้คือผสมกับอะไรวะ เออกระหล่ำเออ ยิงมา ยิงมา จะได้เลือดเพิ่ม ตุ่มต่ำ ตุ่มต่ำ ยิงไม่ได้เลยเลย พอได้แค่นั้นว่ะ เฮ้ย ระเบิด ตุ้มตั้ม กินไป หยับ ทีเดียววันช็อต เรียบร้อย ชนะ กว่าจะชนะขนาดนี้ เมียปลดล็อกใส่ตัวนี้ เพิ่งว่าเพิ่งจะทำไปเมื่อกี้นี้ โอเค เรามาเราปลดล็อกพืชตัวไหนกันดีกว่า โห ดูดิ โอ้โห ไม่ ไม่มีเลย นี่ด่านอื่นแล้วอ่ะ งั้นเราเล่นให้จบแบบนี้ก่อนแล้วกัน ให้ตอนคืนเราค่อยไปหาเล่น กันต่อ ปึ๊บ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  มีตัวนั้นมานะ โอ้ย รอบนี้ไม่มีติดพวกเหล็กเว้ย อะไรวะนะ เพียบเลย นี่เห็นมานี่เห็นมา นี่ผมได้ครับ โกงเลยนะผมบอกไว้ก่อน ผมเป็นเออไอ้วอลนัทนี่ได้นี่โคตรจะขี้โกงอ่ะบอกไว้เลยมันจะเสกซอมบี้มาได้ กินไม่หยุดเลย มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเสกอีกดิ มันให้ผมถอนใส่นี่เห็นไหม งั้นเสกมาเห็นไหมเนี่ย โคตรขี้โกงอ่ะ ขึ้นนี่มาดิ กำลังฟาร์มอยู่เลย มาวิ่งต้องเป็นไรโอเครวมปืนปึ๊บไม่เสียของ เออไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ ครับอย่าโดนซอมบี้กินนะหยาบหยาบหยาบ จริงอันนี้วางไว้ก็ได้เพื่อป้องกันไว้ เออนี่ อยู่ที่ข้างล่างตัวอะไร ตัวอะไรวะอะไรเนี่ย ตัวปั๊มตังนะตัวนั้นอะ ทำอะไรไม่ได้เลย เห็นเราอีกฮึบ ไม่เห็นตินจื้อ ไม่เห็นจื้อเห็นเมา เตกมาอีก เข้าไปหยับ เออมาเออแล้วอืมลำคาญใช่ไหม ฮึบแล้วก็วางนี่กลายเป็นตัวนี้ เพียบเลยเสกหน่อยเออปล่อยไม่เสก อุ้ยแตงโมเว้ย อืม ปากเข้าไป ปากเข้าไป ปึ๊บ โอ้มันระเบิดแล้วอันนี้เลยเว้ย โอ้ระเบิดต่อหลายรอบโอ้โหไม่ต้องเสียของ อืมตีแล้วก็น่าจะตาย เป็นตัวนี้มา เออนี่ มันมันอยู่บนนั้นไป ปึ๊บ เห็นอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้ให้ให้เห็ดเมาเว้ย เห็ดเมาล้นฟ้านะวันเนี้ยล้นแมปดิ <laughs> ไม่ได้ล้นฟ้า ผมกินกันเองครับ หยาบหยาบหยาบ อร่อยอร่อย โอ้ยตัวนี้นี่ว่าถ้าจะไม่ผิดมันจะไอ้นี่ รวมดาวได้นะ ไม่ต้องไปกล่องสุ่มดิลืมเลย โอ้กลายเป็นไฟว่ะ ไว้ห้องนึงไว้ห้องนึง จึ๊บ ตอกแตกตอกแตก โอ้แตงโมเว้ย นี่ก็แตงไอ้นี่สีแดงว่ะอ๋ออันนี้มันลงข้างล่าง กดตุ้ม เออมีตุ้มไหมมีตุ้มไหมเพราะมีแตงโมนี่หว่าลืม เฮ็ด อุ้ยแม่งมีโห เพิ่งเห็นว่ามีเออนักเต้นนะซอมบี้นักเต้นมันจะเสกพวกมา เห็ดเมาไม่ชมพู่ พู่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย อุ้ยนี่โกงเหมือนกันนะเนี่ย มา ที่กล่องของขวัญนี่ถ้าโชคดีมันก็จะขี้โกงจะได้แบบ เห็ดเมามาเยอะกัน ตรงนี้ก็นี้ ปึ๊บ เฮ้ยกลายเป็นดาวครับ ไม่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 มันจะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ก็วาง อืม มันไม่โจมตีเหรอวะ อันนี้ไม่รู้อะ เออแล้วก็กองขวัญ อืมตัวนี้มาทำไมเนี่ย นะ โจมตีเออกองขวัญแตงโมกลายเป็น ปากโอ้ยโกงจัดอ่ะโอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มออกมาเพราะพี่เบิ้มไม่ได้ไปไหนโดนซอมบี้ยิงแล้วก็กระเด็นอ่ะดูดิ เอามาไว้เออเอานี้มาแล้วก็นี่ เออ เอานี้แค่นั้นมา ปากจริงๆมันใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่กระหล่ำมันจะกลายเป็นตัวนั้นนะ แต่ผมยังไม่ปลดล็อก ตรงนี้ครับก็ตรงนี้ หยาบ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 อร่อยดิ ปุ๊บกดใส่แตงโมอีกละ เร่งความเร็วเลยแล้วกันเร่งความเร็วเลยปุ๊บปื๊ด ยำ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 กินโคตรเร็วอ่ะ ปุ๊บ นั่นเลย ตุ้มเน่งไม่ตุ้มไหม นี่ตัวนี้มาตัวนี้ดีอยู่ ร่าง ไปไปหนามไหม ตึบ ตึบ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 มันกินมาวะ โอเคไม่กินไม่กิน ไออยู่ได้อยู่ เดี๋ยวตัวนี้ก็ ตุบตับตุบตับ กระถางมาอีกแล้ววางไว้ข้างบน อืม ครับ มา เออนี่ นี่ รวมไม่ได้อีกเห็นไหม รวมได้กับข้าวโพด เอาแตงโมไหม ปักปักปัก มาตรงนี้ ตุ่มตุ่มตุ่ม ชมพู่อีกแล้วครับชมพู่อีกแล้ว ปึ๊บชมพู่ ชมพู่ไฟด้วย แม่งโคตรเร็ว กินหมดก็เร็วอ่ะปากปาก ปาก เฮ้ยกิน โอ้กว่าจะชนะ กินก่อนแล้วกัน โอ้โหแล้วเร็วเร็วทั้งข้างนอกในเกมปรับปรับสโลว์ก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้กันแล้วก็เราก็มารีวิวเออกล่องของขวัญแล้วกันนะ กล่องของขวัญสุดพิเศษ ไม่ค่อยขี้โกงอ่ะเสกมันจะสุ่มมาให้เรานี่เว้ย สุ่มให้เรา แบบจะสุ่มพืชมาให้เราแล้วก็ให้เราสุ่มต่อถ้าไม่ได้พืชดีมันก็จะผสมได้ต่อถ้าได้พืชไม่ดีมัน ไม่ได้ผสมต่อ ก็จะไอ้นี่เลย เอิ่ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้กันก่อนจากไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย